จาคอบไปใส่เหล็กมา จะใส่ฟันปลอมเนาะ เปิ้นเรียกอะหยัง ฟันปลอมหรือเปล่า เออ สมศรีก็ไม่รู้จะทำอะไรให้กิน ก็เลยมาฉู่ฉี่ป๋า หรือว่าแก๋งป๋า ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเจ้า พริกแกงเผ็ดนะ สมศรีจะเอาป๋าแซลมอนนะคะ เสร็จแล้วก็ผัดกับน้ำมันหื้อหอมเลยเจ้า สมศรีก็ทำไปตวย เจ็ดไปตวย ติดนิสัยเนาะ แล้วก็ใส่วิปปิ้งครีม หรือว่าใส่กะทิก็ได้แล้วแต่เนาะ แต่สมศรีมีวิปปิ้งครีมอยู่ก็เลยใส่วิปปิ้งครีมเจ้า สมศรีจะปรุงเครื่องเลย ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส ใส่น้ำป๋า ใส่สามอย่างแค่นี้แหละ ถ้าใผมีกระชายก็ใส่กระชายเนาะ แต่สมศรีไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่ และอีกอย่างจาคอบก็บ่กิ๋นเลย เสร็จแล้วน้ำเดือดก็ใส่ป๋าลงไปเจ้า ป๋าแซลมอน อันนี้ก็เสร็จแล้ว ใส่พริกหยวกลงไปนิดนึง สมศรีก็จะราดข้าวไปเลย เพราะจาคอบแกจะกิ๋นแบบง่ายๆ เนาะ นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อย
Very good on it.
อร่อยไหม ไม่เผ็ดใช่ไหม
No, ไม่เผ็ด I think it's very good. I think that's
What you put inside นะ
I put metal. But put teeth later.
Put metal first.
Inside bone.
จะใส่ฟัน เขาก็เลยใส่แบบถาวรใช่ไหม
Now I have to wait 3 months.
Stay with you online ใช่ไหม ฟัน
15 years or something.
<laughs> จะใส่ฟันถาวร เขาก็เลยใส่สกรูลงไป ใส่เหล็กไปแหละข้างใน แกก็เลยกินข้าวไม่ค่อยได้
Hello, buddy.
แต่ยังไม่ได้ใส่นะ อีก another 3 months.
Yeah, then he can put teeth.
ใส่เหล็กก่อน แล้วก็ใส่ข้างนี้ เดี๋ยว next week ได้ใส่ ใส่คนละข้าง อาทิตย์นี้ใส่ข้างซ้าย ข้างขวา อาทิตย์หน้าใส่ข้างซ้าย อีก 3 เดือนถึงจะใส่ฟัน แค่พูดก็ปวดแล้วเนาะ ใส่เหล็กเข้าไปข้างในอ่ะ ใส่ฟันถาวรอ่ะ Four เหรอ
They put up four, but they put five teeth.
Five teeth.
Three teeth here and two teeth here.
How much นะ
90,000 or something.
90
Mm.
450,000นะคะ ข้างขวาสามซี่ ข้างซ้ายสองซี่ รวมทั้งหมดก็450,000ค่าทำฟันจะครบ อีก3 เดือนถึงจะได้ใส่ฟันนะ ตอนนี้ใส่เหล็กไปก่อน ใส่ข้างซ้าย ใส่ข้างขวาแล้วก็จะใส่ข้างซ้าย ก็จะกินได้อย่างลำบากหน่อย You hurt ไหม now?
No, not hurt.
ไม่เจ็บแล้วตอนเนี้ย
Mm. It's this not so bad. More bad when they take out teeth. Hurt more. This not hurt so much.
When people put yesterday really hurt ใช่ไหม
No,
อ่า
because they stick me so many times.
โอเค
That hurt when they put up needle.
Now you eat food, you hurt ไหม No.
No, because it's chew over here.
โอเค กินข้าวได้ข้างซ้าย <laughs> น่าสงสาร